สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wanwisa Boonkham นักศึกษาคณะครุศาสตร์สาขาวิชาคณิตศาสตร์ชั้นปีที่ 1 ค่ะ สำหรับวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2562 นะคะ ก็เป็นกลุ่มสังเกตการณ์กลุ่มที่ 11 ทำงานอีกครั้งค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ กลุ่ม 4 ก็ได้เป็นผู้สอนและก็ผู้อำนวยความสะดวกนะคะ โดยให้หาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนะคะ โดยเพื่อนในกลุ่มที่ 11 นะคะ ก็มีวิธีการหาคำตอบมากมาย แล้วก็มีการหาคำตอบที่แตกต่างกันนะคะ แต่ละคน ซึ่งคำตอบที่ได้มาก็อาจจะไม่ได้ใกล้เคียงกับกลุ่มที่ 4 นำเสนอออกมานะคะ แต่ทำให้รู้ว่าเพื่อนเขามีการคิดได้หลายรูปแบบ ซึ่งรูปแบบนั้นอาจจะถูกก็ได้ แค่คำตอบยังไม่ถูก แล้วก็มีการหา มันจะมีการหาต่างๆมากมาย ซึ่งเราก็ต้องใช้ แคลคูลัสมาประยุกต์ใช้ในการหาด้วย แต่เพื่อนก็ยังจะคิดไม่ถึง เขาก็จะใช้วิธีการ ง่ายๆ คิดง่ายๆก่อน ยังไม่ได้หาคำตอบที่ยากๆ หลังจากที่กลุ่ม 4 ได้นำเสนอวิธีการหาแล้ว เพื่อนเขาก็ได้มีการหาอย่าง ตั้งใจจนได้คำตอบนั้นออกมา อาจจะไม่ได้ใกล้เคียง แต่ว่าก็ถือว่าเพื่อนเขาได้มีการคิด ไปตาม มีกระบวนการเรียนรู้ แล้วก็มีความสนใจที่จะเรียนรู้กับเพื่อนกลุ่ม 4 ที่เป็นคนนำเสนอ และหนูเองก็เป็นคนทั้งสังเกตการณ์แล้วก็เป็นผู้เรียนรู้ไปด้วย เรียนรู้ไปด้วยกับเพื่อนๆพร้อมกับสังเกตการณ์ แล้วก็มีการคิดไปพร้อมๆกัน ก็อาจจะทำไม่ได้ แต่ก็มีการเรียนรู้ไปในทุกๆคาบค่ะ